สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมีเทคนิคนิดหน่อยนะครับสำหรับการใช้งาน Excel นะครับ ก็คือนะครับ เทคนิคก็คือวิธีการที่เราจะเอาตัว สมมุติว่าเรามี วันเดือนและปีนะครับ เป็นคริสต์ศักราชนะครับ เป็นคศเนาะ ตอนนี้ใช้ได้แต่คศนะ ไอเทคนิคตัวนี้นะครับ แล้วเราอยากรู้ว่าในแต่ ในวันที่เรากำหนดเนี่ย วันเดือนปีที่เรากำหนดเนี่ย มันเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ วิธีการนะครับ วิธีการ ก็ให้เราเข้าไปเซลล์ สมมติว่าเราจะใส่เซลล์นี้นะครับ เราก็พิมพ์ text นะ นะวงเล็บปิดนะครับ แล้วก็เลือกเซลล์นะครับ ที่เราจะใช้นะครับ เว้นวรรคนะครับ หลังจากนั้นใส่ตัว ตัวนี้นะครับ คงเห็นนะครับอ่า แล้วก็ใส่ D สามตัวนะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บปิด เคาะ enter ปุ๊บอ่าจะเห็นว่า อ่าในวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะได้เป็นวันอาทิตย์ออกมา หลังจากนั้นเราก็รูดเลยนะครับ แค่นั้นเองครับ ง่ายนะครับ สมมุติผมใส่เพิ่มนะ สมมุติว่าเอาวัน ดูวันนะครับปุ๊บ วันที่ เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ด เดือนเจ็ดนะหก หกสี่นะครับ วันที่เจ็ด slash เจ็ด ทับสองศูนย์สองหนึ่งนะครับ จะเป็นวันอะไรเมื่อกี้นะครับ ก็ออกมาให้เราเห็นนะครับ ต้องไหมนะครับ นี่วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเป็นวันพุธอ่าก็ทำง่ายๆอย่างนี้แหละครับ อ่าโอเคครับ ลองทำกันดูนะครับ เผื่อจะได้เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ในอนาคตนะครับ โอเค เดี๋ยวมีเทคนิคใหม่ๆ เดี๋ยวจะเอามาลงนะครับ ให้ดูว่า Excel มันทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคครับ วันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ